และสุดท้ายนะครับ ก็เข้าสู่ ช่วงวัย สุดท้ายวงจรชีวิตสุดท้ายของธุรกิจตอนนี้ผม ก็จะเชื่อมโยงกับสไลด์ที่แล้วคือมันก็เริ่มถดถอยแล้วท้ายสุดถ้าเกิดเราไม่เตรียมการไว้ เราก็จะปิดไปนะครับ เปรียบเหมือน ผู้เฒ่านะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่กำลังใกล้จะ ถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับ ก็เริ่มแข่งขันนะครับแข่งก็ อันนี้ก็เปรียบได้เหมือนเป็น Red Ocean เลยนะครับ แข่งกันไปก็แข่งก็ค่อยๆปิดตัวไปทีละบริษัทเพราะว่ามันไม่มีความต้องการอยู่แล้วนะครับ ก็คือข้อแนะนำก็จะคล้ายๆกับในช่วงที่แล้วคือ ต้องสร้างแต่ไม่รู้จะทันการหรือเปล่าเพราะมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอาจจะมี 3-5% สามารถที่จะรันไปได้ต่อสักระยะหนึ่งนะครับหา กำหนดกลยุทธ์ใหม่แต่ว่ายังไม่ได้สร้างธุรกิจใหม่หรืออะไรนะครับ เปลี่ยนแปลง factor บางอย่างก็สามารถที่จะ maintain ไปได้ระดับหนึ่งแต่อีก 95% ที่ไม่คิดอะไรไว้ล่วงหน้าเนี่ยก็จะกลับบ้านเก่านะครับปิดธุรกิจไปขายธุรกิจไป เพราะนั้น พวกที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยในช่วงที่เป็นสีน้ำเงินสีดำเนี่ยก็ คือคำว่าที่ปรึกษาในมุมมองของผมก็คือพยายามคุยกับคน รอบๆให้เยอะคุยแบบ360 องศานะครับเราอย่าเชื่อมั่นในความสำเร็จในช่วงนี้ของเรามากเกินไป นะครับเพราะเราเชื่อมั่นเราจะปิด ในการรับรู้คืออะไรก็แล้วแต่คนเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าตัวเองฉลาดเนี่ยมันคือ the beginning of ความโง่เพราะนั้นเราต้องเปิดรับ ความคิดใหม่ๆเสมอนะครับเพราะว่า เราเปิดความคิดใหม่เราก็จะเข้าใจบริบทที่เกี่ยวข้องแล้วเราก็มีความพร้อมในการบริหารความเสี่ยงในการสร้าง business model ใหม่ๆพัฒนาแผนธุรกิจรองรับ business model ใหม่ๆนะครับอันนี้ก็คือ ช่วง ขั้นที่7นะครับธุรกิจเริ่มถดถอยและสิ้นสุดหรือว่า decline and exit นะครับ